จริงๆเขาเตรียมตัวกันมาเป็นสัปดาห์แล้วล่ะเพราะเขาเห็นนะคะเรดาร์มีการจับตาเรื่องของการเคลื่อนตัวของเฮอริเคนมิลตันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ อืม
จริงๆวันนี้ช่วงเช้านะคะประมาณ สิบนาฬิกาทางสถานีวิทยุของเราต่อสายนะคะ
ค่ะ
ไปถึงท่านหนึ่งที่อยู่ที่รัฐฟลอริดาด้วยนะคะมีการบรรยายบรรยากาศขณะที่เนี่ยช่วงช่วงที่ที่เขารายงานสดข้ามทวีปกันมาเนี่ยนะคะ
อา นะคะ โอ้ เราต่อสายสดข้ามทวีปกันเลยคุณผู้ฟัง
ใช
ราย่งานสด ๆ มาจากรัฐฟลอริดาเลย
ฝนก็กำลังตกอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ
โอ
ใน้ ช่วงเวลานั้นนะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักข่าว USA TODAY นะคะมีการรายงานเป็นภาพถ่ายของเฮอริเคนมิลตันนะคะจากสถานีอวกาศนานาชาติ หรือว่า ไอ เอส เอส เมื่อวานนี้แสดงให้เห็นพายุที่กำลังแรงลูกนี้นะคะมีการเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกที่ติดกับรัฐฟลอริดาแม้ว่ามันจะมีการอ่อนตัวนะคะอ่อนกำลังตัวลงเล็กน้อยในช่วงเช้าวันพุธที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงถือว่าเป็นเฮอริเคนที่รุนแรงมากความเร็วลมของเขาเนี่ยนะคะจากจุดศูนย์กลางเนี่ยวัดได้อยู่ที่
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว้นะคะ
โอ ค่ะ
แล้วก็ทิศทางของเขาก็คือมุ่งหน้ามาทางเขตมหานครเทมปาเบนะคะซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรที่อยู่ตรงจุดนี้ประมาณ สาม ล้านกว่าคน
อืม
แล้วที่นี่นะคะเขาไม่เคยได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคนที่รุนแรงมาก่อนเลยเป็นระยะเวลามากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
ค่ะ โอ้
เป็นจุดที่ไม่ใช่ทางผ่านของพายุอะค่ะว่าง่ายๆนะคะ
ค่ะ อืม
แม้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะจะมีการพยากรณ์ระบุอากาศนะคะบอกว่าเส้นทางดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ก่อนจะพัดขึ้นฝั่งในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันพุธตามเวลาท้องถิ่นของอเมริกาเขานะคะขณะที่ก่อนหน้านี้รัฐฟลอริดามีการประกาศเป็นคำสั่งเลยค่ะให้อพยพประชาชนนะคะจำนวนนับล้านคนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งระยะทาง
อื ม ค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเพื่อรับมือกับเหตุคลื่นสูงหรือว่าที่เรียกกันว่า
อืม
storm surge นะคะ storm surge นะคะที่อันตรายถึงชีวิตรวมไปถึงลมกระโชกแรงและฝนที่ตกหนักล่าสุดนะคะอิทธิพลของเฮอริเคนมิลตันส่งผลให้เกิดพายุทอร์นาโด
ค่ะ อืม
ในหลายพื้นที่ของฟลอริดาช่วงที่เฮอริเคนเนี่ยพัดขึ้นใกล้เข้ามานะคะกระแสลมเนี่ยแรงมากถล่มพื้นที่ชายฝั่งเอาว่าภาพที่เห็นในภาพข่าวหลายๆสำนักของอเมริกาของทั่วโลกเนี่ยเห็นเป็นภาพปลิวกระจัดกระจายไปตามท้องถนนนะคะต้นไม้รถนะคะถังขยะหรืออะไรต่างๆนานาแบบว่ากระจัดกระจายแบบค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถนนหลายๆเส้นเนี่ยเรียกว่าร้างผู้คนกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็ต้องอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแน่นอนนะคะว่านอกเหนือที่จะมีเฮอริเคนมีพายุแล้วเนี่ยก็ยังมีฝนด้วยนะคะก็จะตามมาด้วยฝนที่ตกหนักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทางการเนี่ยก็เตรียมรับมือกับพายุที่อาจจะสร้างความเสียหายอีกครั้งนี้แล้วทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะผู้นำสหรัฐมีการออกแถลงการนะคะว่าแม้ตัวของเฮอริเคนลูกนี้จะลดความรุนแรงลงมาแต่ว่ามิลตันยังคงถือว่าเป็นเฮอริเคนที่คาดว่าจะมีการพัดถล่มแล้วก็สร้างความเสียหายรุนแรงในรัฐฟลอริดาในรอบร้อยปีด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการขอความร่วมมือให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มีการกดดันให้ห้างร้านต่างๆเนี่ย
อืม
ตรึงราคา เพราะว่าเวลาของอะไรที่มีคนแบบว่าต้องการสูงๆเนี่ยบางร้านจะมีการขึ้นราคาแอบขึ้นราคาฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เจอเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ไหม
เพราะว่าทางการเขาก็เอาจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม
ทางนี้ก็ต้องบอกว่าลูกนี้นะคะมิลตันเนี่ยถือเป็นเฮอริเคนลูกที่สามที่พัดเข้าฟลอริดาในปีนี้
ค่ะ
ทำให้ปีนี้เนี่ยความรุนแรงเนี่ยนะคะเท่ากับห้าปีที่ผ่านมาที่มีการพัดเข้าฝั่งฟลอริดานะคะก็คือย้อนกลับไปปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหก หนึ่งเก้าหกสี่ สองพันสี่ แล้วก็ สองพันห้า ค่ะ